It's all the things you never show.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักเที่ยวสายเทรดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการดูเทรนด์ของการเทรดนะครับ อันนี้สัญญาณเห็นไหมฮะยังมีอยู่เนาะสัญญาณ ให้กดซื้อลงใช่ไหมนี่คือสัญญาณ Sigzy นะครับต้องแนะนำก่อนเดี๋ยวบางคนไม่รู้เนาะชี้ลงให้กดลงนะฮะซื้อลงนะฮะชี้ขึ้นก็ให้ซื้อขึ้นนะครับ อย่างตัวนี้นะครับมันเป็นนะฮะแท่งเล็กๆอย่างนี้นะครับจริงๆทรงไม่ค่อยน่าเทรดนะแล้วเรามาดูนะครับอันนี้ผมแนะนำเว็บนี้นะครับ Finviz นะครับ Finviz อันนี้นี่คือสมมุติว่าเราเข้าเว็บหน้าแรกก่อน ก็อย่างนี้นะฮะ finviz.com เนาะเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้นะกดที่ตรงนี้ครับ forex ตรงนี้นะครับ พอกดเข้ามานะครับก็จะมีคู่เงินเยอะแยะเลยนะครับที่มันจะบอกเทรนด์นะครับว่าตอนนี้มันลงอยู่ถ้าลงก็สีแดงเนาะถ้าขึ้นก็เขียวๆนะครับ ก็จะบ่งบอกนะอย่างเช่นตรงนี้นะ เนี่ยมันบวกอยู่แล้วก็ขึ้นอยู่ 0.2% นะครับอันนี้คือลง0ลบ 0.95 นะครับอย่างเช่น AU เมื่อกี้ AU อยู่ไหนAU นี้นะครับมันกำลังเป็นเทรนขึ้นเนี่ยบวก 0.2 นะแล้วเรามาดูในซิกนะครับ มันก็ขึ้นอยู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ อันตรายอยู่ที่จะเทรดไม้นี้นะครับเพราะว่ามันบวกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ บางทีมันก็มีการกลับตัวนะ คือถ้าเกิดว่าเทรนเป็นแบบนี้ยังไงก็ลองเทรดแบบเบาๆดูนะครับ นะมีโอกาสที่จะรอดได้นะครับแล้วดูทรงตอนแรกดิฮะทรงเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ นะครับ เรามาดูที่เว็บอีกทีนะครับวิธีการดูนะครับว่ามันขึ้นหรือลงเนี่ยก็คือง่ายๆสมมติว่าคู่ไหนที่มันมีอยู่ในนี้นะเราก็ดูกันง่ายๆเลยนะครับแดงเข้มก็คือโอ้โหลงหนักเลยนะเนี่ยลบ 0.7 นะ ลบ 1 เห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าแดงอ่อนแดง ไม่สดมากเนี่ยอย่างเงี้ย 0.27 นะก็จะน้อยลงมาถ้าเขียวก็ 0.0 0.05 เนี่ยนะ แล้วเขียวปีเลยนะก็ขึ้นเยอะหน่อย 0.31 อะไรเงี้ยนะลองไปเล่นดูได้นะครับส่วนคู่ไหนที่ไม่มีอยู่ในนี้นะครับวิธีการที่เราดูตรงนี้เราก็ดูได้นะครับ ดูยังไงครับ มันจะมีแต่ละค่าเงินเห็นไหมฮะUSD จะเป็นตัวหลักนะครับแล้วเขาจะคิดอยู่ที่ 0% เนาะ สมมติผมยกตัวอย่างจากคู่ที่มีบนนี้นะ อย่างอันนี้ EU นะครับ E มันต่อกับ U ใช่ไหมแต่วิธีการดูตรงนี้มันดูยังไงครับก็คือ EU ก็คือเราก็ต้องเอา E ตั้งเอา U ต่อใช่ไหม แล้วตัวแรกเราเน้นที่ตัวแรกเราดูดิครับ ตัวแรกมันเป็นมูลค่าเท่าไหร่ 0.01 U เนี่ยคือ 0 เพราะฉะนั้น E มันมากกว่า U นะตัวหน้ามากกว่าตัวหลัง เพราะฉะนั้นเทรนจะเป็นขาขึ้น เราไปดูข้างบนดีกว่านะครับ ขาขึ้นไหมฮะ เนี่ยบวก 0.01 มันเอามาเทียบกันยังไงครับ มันก็คือเอาตัวแรกนะมันลบ0นั่นแหละนะครับ มันก็จะได้ต่าง ผลต่างนะฮะอยู่ที่ 0.01% นะฮะ มันก็จะเป็นเทรนด์ของการบวก ขึ้นมานะครับ คราวนี้เรามาดูลบกันบ้างนะ อย่างนี้เลย GBP นะครับ GBP GU เห็นไหม GU นี่มันลบใช่ไหม ถ้าเกิดเราไม่เห็นข้างบนเราจะดูยังไงครับGU นะครับ มันลบ 0.3 นะ GU มันน้อยกว่า U อยู่แล้วนะฮะ ตัวหน้า น้อยกว่าตัวหลัง เอ้ไม่ใช่ตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลังถูกแล้ว จะเป็นเทรนขาลงใช่ไหม ไปดูเลยครับ GU นี่เห็นไหมลบ 0.3 ก็เอาส่วนต่างมาหักลบกันก็จะเป็น 0.3% นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ คู่อื่นก็คล้ายๆกันครับ ก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูนะฮะ อย่างตัวนี้ อย่างเงี้ย UJ เนี่ยมันดูยังไง สมมติดูตรงนี้นะ U กับ J เห็นไหม U กับ J U มัน0 J มันบวกเงี้ย บวกเยอะเลย 1.02 เนี่ย แสดงว่ามันลงนะ U 0เนี่ย ตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลังใช่ไหม UJ ก็ต้องเป็นบวก 1.02% ถูกไหม มันลดแหละ ประมาณนี้แหละนะ มันนี่มัน 1.01 นะครับ ก็คำนวณกันแบบนี้ อย่างคู่อื่นก็คำนวณได้นะ อย่าง A อย่างอะไรนะ อย่าง EG เนี่ย เห็นไหม EG เนี่ย E กับ G ใช่ไหม ไม่ต้องเทียบกับ U ก็ได้ E กับ G อันนี้ 0% พอดีเลย E กับ G เห็นไหม E เป็น 0 G เป็นติดลบ เพราะนั้นเป็นเทรนขาขึ้น เห็นไหม บวก 0.3 ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้มันต่างกัน 0.0 0.33 เห็นไหม ก็จะเป็นเทรนขาขึ้นบวกที่ 0.33 นะครับ วิธีการก็ดูประมาณนี้ครับ ลองไปเล่นดูนะฮะ ไม่ยากไม่เย็นอะไรนะ ก็เอาไว้เปรียบเทียบนะครับ สมมติว่ามันเป็นการเทรดสวนทางอาจจะระมัดระวังก็ได้นะครับ สมมติว่ามัน เทรนมันไหลมากๆเนี่ยเราต้องระวังนะ แต่อันนี้โอเคโชคดีที่มีการกลับตัวนะครับ ก็ เป็นช่องทางในการดูนะ อย่างอันเนี้ย EJ นี่ใกล้จะลอสแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปดู EJ ดีกว่า ผมว่ามันน่าจะลบหนักอ่ะ อันไหนวะ EJ นี่เห็นไหมไม่ใช่อันนี้เด็ EJ อยู่ไหนวะ อ๋อไม่มีในนี้นะครับ ต้องเทียบกันดู E กับ J เห็นไหม ถ้ามาส่วนต่างมันจะเป็นลบ 1.01 เลยนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนี่แหละนี่ 1.24 นะครับ แล้วมันลงหนักมากนะครับต้องระวังตรงนี้เลยเพราะมันอาจจะไหลได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้รอดไปแล้วนะเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลยอันนี้ก็รอดเหมือนกันนะครับ GJ ที่พูดถึงตะกี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ Finviz ในการเข้าด้วยนะฮะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการหลีกเลี่ยงการลอสนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการทริคต่างๆที่ผมแนะนำนะครับก็ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าสนใจที่จะทดลองใช้ Sig เนี่ยนะครับสามารถทักเข้ามาใน Line นะฮะในกลุ่มในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้หรือว่า QR code ที่ผมจะแปะไว้ที่หน้าจอนี้นะครับ แล้วยังไงก็เดี๋ยวเจอในกลุ่มได้นะครับทำตามเงื่อนไขเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวมาทดลองใช้กันดูนะครับมีไลฟ์เทรดทุกวันนะครับ ทุกวันเลยนะฮะสำหรับสายฟรีก็อาจจะมีประมาณ 3-4 วันต่ออาทิตย์นะฮะยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับเทรดกันสดๆทำกำไรกันในไลฟ์เลยนะครับโอเคเจอกันในกลุ่มครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.